อะไรนอนนี่เนาะ
ลับภิกขุลับภิกขุ ได้มาแล้ว
อ้าวจำได้อยู่บ่
เอาจำนี้นี่คน้นี้เนี่ยหน้าตาหล่อๆจริงๆ
โอ ยงวดเมื่อกี้เนาะได้มาแล้วได้มาแล้วครับได้มาแล้วท่านให้ออกมาแล้ว
นะ
เหมือนเดิมนะครับ
อืม
หลังจากที่ว่างวดเมื่อกี้นี่ไม่ได้นะ
ให้ตลับว่าให้แบบตลับนะ
ให้ไม่ได้ นี่
ต้องตลับด้วยนะ
ของแท้ต้องใส่ตลับ
อ้าวให้
มา
มา
มาแล้วใส่ตลับมาแล้ว
แล้ว เหมือนเดิมครับ
ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อต้องเป็นแบบนี้
ของแท้ต้องแบบนี้
ของแท้ต้องใส่ตลับ
นะ
FC จะรู้เขาเรียกว่า
มา
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าบาท
บาท บาท บาทบาทมา
บาทพระ
บาทมา
ก็ได้มา
พระอบ
โอ้กว่าจะได้มานะครับ ต้องวิ่งไปเอาเหมือนกัน แล้วก็นี่ ไม่ต้องพิมพ์รอแล้ววันนี้เปิดเลย นะ
วันนี้เปิดเลยครับ
ได้ครับเอาตัวไหนก่อนดี
จะเปิดเลยครับเปิดตรงนี้เลยว่าจะนั่งเปิด
โอ้ยนี่เปิดดีกว่า
ยื่นเปิดละ
ยืนเปิดยืนเปิดโอ้
มันจะเสียงดังดีไหม
เอาอันไหนก่อนเอาเล็กอันใหญ่
จำกันได้นะครับ หลังจากที่ให้921แล้วก็51แล้วก็46ตรงๆงวดนั้น แต่ใครตัดก็อาจจะมีโชคเป็นงวดแรกเนาะท่านบอกว่า จะให้เรื่อยๆเลยถ้าเรามีโอกาสได้ไปนะครับ ก็เป็นถือว่า ก็โอเคนะเอาถามตัวบนก่อนแล้วกันเนาะ
อันใหญ่นะเอาแล้วครับ
เอาแล้วบอก ถามตัวบนก่อน นะ โอ้ยไม่
อืม
ได้ยินเสียง
ว่า
ได้ยินเสียงเลยเอาใหม่
ต้องให้มันดัง
สงสัย ลักเปิดไปก่อนลักเปิดไปก่อนเลย
อ่า เออรักเปิดทุกคนหมด
สงสัยลักเปิดไปก่อนเลย
ผมมาดูรู้แล้วเนาะแต่ก็จะเปิดให้ท่านผู้ชมพร้อมๆกัน
อัน
เสียงดังเสียงดัง
นี้ต้องนั่งสี่
อันนี้สามตัวก่อนเด้อ
อันใหญ่สามตัวใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะว่าลีลาอีก
วันนี้ล่าอยู่เบิ่งส้มเลย
ชอบ ลีลาดอกอ่ะสามตัวก่อนเด้อครับเด้อ
ต้องไปซีละ
อ้าวทางนู้นมาวะทางนู้นไม่เดินมานี่จะเห็นบอกครับ
เห็นอยู่ครับ
เดี๋ยว FC ท่านไม่เจอนะ พร้อมกันเนาะ นี่มาแล้วชุดเดิมครับสามตัว
เห็นละเจ็ด
นะ
โอ้ย
ดูก่อนเนาะ
เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว
ว่าจะโดนใจหรือเปล่าจะบังไว้นะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อ
เอา
สามตัวมาแล้ว
เห็นบ่ครับ
สามตัวหางเดียวเหมือนเดิมเนาะ
หางเดียว
โยกกัน
187
187นะครับ
187
นี่เนาะอันนี้สามตัวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นพร้อมกัน
อันนี้คือลับภิกขุนะครับทุกคน
ลับภิกขุอันนี้เป็น
ลับภิกขุ อันนี้สองตัว
ตัว ลักเปิดมาก่อนเลย
อ่า
อันนี้
เบา
เสียง
สองตัวล่าง เอาตรงๆเด้อครูบาอาจารย์ห้อย
อย่าสั่นอย่าสั่น
การจะตัด
แก่ยาก
หลักเปิดมาแล้วก็คือมาเปิดให้เฮาเบิ่งดูเนาะ
แก่ยาก เบิ่งก่อนละเนาะเจ้าของเอามาเนาะบ่คือลาปิซิเลียวดอก
บับ
ปึ๊บ
สวยไหมครับ
สวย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 
0747
เอามาจับคู่กัน
07
07
คู่กันมา
7
0747นะครับ
เอามาจับคู่กันเลย
ง่ายๆ
0747
ของแท้ต้องแบบนี้ บังกันบอ
187
บังไหม
บางดอก
น่าจะเน้น7นะงวดนี้นี่แกน่าจะ
น่าจะเด่นที่7นะตามที่ดูครับ น่าจะเด่นที่7ก็จะมี07 47กับ187นะครับนี่
อ่ะ
สามตัวตัดเอาเนาะ
สามตัวก็เหมือนเดิมครับ
ตัดเล่นเอาเด้อ
เราไม่ตัดให้เพราะว่า
นี่
ตอนแรกเราก็มาอย่างนี้
ก็มีขายน้ำมันให้เพิ่นไปเอา
ว่า
มันไม่ยางครับเดี๋ยวว่าจะคือเดี๋ยวติดต่อมา
ซอยก็ บ่ได้ซอยค่าน้ำมันจะไปเอาเหล็กมาให้เนี่ย
เดี๋ยวจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลค่อยว่ากันอันนี้แยกชัดเจนเนาะอันนี้ก่อน
โอเคครับ
เอาแยกก่อนเดี๋ยวมันจะตาลายอ่ะ ถ่ายรูปไว้ครับ
บนล่างชัดเจน
ดูหน้าแอดไว้ด้วยนี่นะ
ก็เอาถึงค่าน้ำมัน
ถ่ายรูปแล้ว
ซอยไม่ช่วยค่าน้ำมันที่ไปเอาเลข
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะเอาโอเค
ถือว่าเราแบ่ง
เห็น ไม่เพราะว่าเห็นว่างวดที่แล้วได้เยอะๆก็เลยค่าน้ำมันไม่เอา
โอเคครับผม
แอดฉัตรงวดที่แล้วได้หลายอยู่ครับเติบอยู่
อ่ะ ได้ครับทุกจำไว้นะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ว่า FC ทุกท่านก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลับภิกขุนะครับ
ครับ
เราจะเปิดแค่งวดละครั้งไม่มีกันไม่มีเน้นไม่มีอะไรมากแค่ให้มาอย่างนี้ก็โปรดภายมาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้แล้วกันอ่ะวันนี้ขอลำลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับเร็วรวยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ชอับใน
บ
สวัสดีค่ะ
47 เนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ
47ชอบ 47 47
ซอยค่าน้ำมัน